สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เพื่อนหมดทุกข์แล้ว ตุ๊ก เดือนเต็มทำใจแล้วสูญเสียลินดา ถึงเวลาหมดทุกข์ ตุ๊ก เดือนเต็มรับทำใจไว้แล้วหลังต้องสูญเสียลินดาเพื่อนสนิท บอกถึงเวลาที่หมดทุกข์แล้วจริงๆ วงการบันเทิงสุดอาลัยกับการจากไปของอดีตนางแบบและนักแสดง ลินดาท้าคันเจริญ ถ้าย้อนกลับไป สิบแปด ปีก่อนที่เกิดป่วยเป็นเส้นเลือดสมองแตกทำให้ล้มในห้องน้ำจนทำให้เป็นอัมพฤกษ์และยังมาเป็นมะเร็งโคนลิ้นอีกด้วย ก่อนจะต้องนอนรักษาตัวเป็นคนไข้ติดเตียงมานานกว่า สิบห้า ปี และเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ต้องได้รับข่าวเศร้า เพราะด้วยอาการปอดติดเชื้อก่อนจะเสียชีวิตในเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โดยวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า เวลา สิบหกนาฬิกา ก็ได้มีพิธีรดน้ำศพที่ศาลาสาม ณ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ซึ่งภายในงานก็ยังคงมีตุ๊ก เดือนเต็มที่เป็นเพื่อนสนิท และคอยดูแลมาตลอดในช่วงระยะเวลาที่ป่วย ได้ให้สัมภาษณ์พร้อมเปิดใจว่า ทำใจไว้นานแล้วก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะไปเร็วขนาดนี้ แต่ครั้งนี้คงจะเป็นถึงคราวที่เขาจะต้องจากเราไป เพื่อไปพบกับโลกใหม่ เพราะการจากลาไปครั้งนี้เรียกว่าเป็นการหมดทุกข์ของเพื่อนจริงๆ และยังบอกอีกว่า ในชีวิตของเพื่อนไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงแล้ว ทรัพย์สินสมบัติต่างๆก็ไม่มีอะไร สิ่งที่ต้องเยียวยาคือจิตใจของคนข้างหลัง โดยเฉพาะพี่เลี้ยงที่คอยดูแลใกล้ชิดไม่ห่างตลอดเวลากว่า สิบห้า ปี และหลังจากนี้ก็จะมีการทำพิธีตามศาสนาต่อไป และเพื่อนๆในวงการก็ตั้งใจจะนำอัฐิไปลอยอังคาร ณ บริเวณเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ